วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ อันดับแรกก็ไปจับปลาเลยค่ะ ก็คือหว่านแหนะคะ ก็จะได้ปลานิลตัวใหญ่ๆค่ะ แล้วก็มาต้มค่ะ อันนี้เอาต้มใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็จะได้ปลานิลไปสองตัวใหญ่ๆจุกๆไปเลยค่ะ ทุกคน นี่ต้มให้น้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปค่ะ ใส่พริกหอมกระเทียม แล้วก็ขิงกระชายนะคะ ลงไปต้มให้สุกด้วยกันนะคะ พอต้มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาตำค่ะ เอาเครื่องที่มีทุกอย่างตำแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ พอตำเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เนื้อปลาค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็เอาใส่ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ก็จะได้ขนมจีน แล้วชอบลูกชิ้นนะคะ ก็ใส่ลูกชิ้นไปจุกๆเลยค่ะ เราก็จะได้ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ ใส่ผักหอมลงไป ผักชีลงไปอร่อย
ยามใดก็แซ่บค่ะ อืมขนมจีน รสชาติจัดจ้านใส่บักพริกผงไปนำ ข้าวปุ้นประมาณกิโลหนึ่งเผื่อค่ะ เฮ็ดกินเองค่ะ อืม เป็นคนมักกินอีหยังแบบเส้นๆค่ะข้าวปุ้นนี่มักมักกินยามใดแซ่บ เอามาห่อง่ายๆแบบนี้ค่ะ สะใจ แซ่บครับ กินกับผักอีตู่ให้เข้ากัน ภาษาไทยกับใบแมงลัก ข้าวหอมใจ เป็นเมนูเฮ็ดง่ายค่ะ แต่ว่าก็แซ่บ เฮ็ดง่าย ว่าแต่ข้าวปุ้นนี่มักเบิดค่ะ ข้าวปุ้นน้ำปลาร้าเอย ข้าวปุ้นซาวเอย ยำข้าวปุ้น